ยินดีต้อนราเข้าสู่ช่องเท็กซฟูกับเกมสกรรมนะครับคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับการลงเมเบอร์ล่างเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีฮอตฟิกเข้ามานะครับตองทีกศ0 6 6์8ก้านะครับที่มันมาช่วงประมาณไปเดือนมกราจะเห็นได้ว่ามันจะมีการลดความเสียหายของดาบปลายปืน N9 b a ไ o n e t นะครับหรือว่ามีดปลายปืนไน e? ของเอกับอันนี้นะครับ ก็คือจะมาดูนะครับว่าเราจะรับมือ,อยังไงซึ่งผมก็ได้ลงไปหลายรอบแล้วครับก็จะมีการรับมือที่ยากขึ้นครับเพราะว่าตัวลาเซอร์มันมันไม่ค่อยสตันแล้วครับถ้าเกิดว่าเราแทงหัวครั้งเดียวก็ไม่ได้ตายนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้สตันแบบไม่ได้สตันทันทีเหมือนเมื่อก่อนที่แบบวิ่งไปแทงเจอวิ่งไปแทงมันที่มันช่ำๆสมัยก่อนน่ะเดี๋ยวอันนี้ผมจะมาพามารับมือนะครับมาดูว่าอาวุธแต่ละชนิดมันรับมือได้ดีแตกต่างกันยังไงนะครับอ่าผมก็จะมาทั้งหมด กี่ปืนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หกทั้งหมดหกชนิดนะครับอาวุธที่การในการรับมือตัวลาเซอร์นะครับโอเค๋ยวผมจะเสกตัวลาเซอร์มาตัวหนึ่งข้างนอกก่อนครับก่อนที่จะเข้าไปที่จริงคือตัวเซอร์ที่ผมบอกว่าจุดออดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงหัวเด็กเนี่ยอันนี้ผมใช้ฮันเตอร์นะครับจุดสองสองครับเพื่อจุดออดมันมีจริงไหมผมจะยิงให้ดูนะครับอันนี้คือจุดออดมันนะครับไม่ว่าควรจะใช้ธนูหรือใช้อะไรยิงมัน อันนี้แหละมันคือจุดตายของมันนะครับ้วผมจะเสกใหม่ตัวแต่นี้จะใช้ธนูร้อยพอดีเห็นมีคอมเมนต์เขาบอกว่าให้ยิงที่หัวสองนัดนะครับอันนี้ผมยิงที่หัวเด็กนะโอเคเรียบร้อยนะครับอันนี้ถ้าผมจะลองยิงที่หัวมาเลยนะครับก็ลองดูว่ามันจะได้ไหมก่อนที่จะลงในที่จริงครับยิงหัวที่หนึ่งนัดที่สองนัดที่สาม อ่ะอันนี้เป็นโดนตัวบ้างยังไม่ชัวร์ไอ้สักฟังนะครับนัดที่หนึ่งนัดที่สองอันนี้โดนตัวนะครับนัดที่สามหือไหวไหมเนาะอย่านะเออนัดที่สามโอเคอันนี้ประมาณสามนัดนะครับอ่าธนู100ร้อยปอนด์นะครับบาลิสต้า100ร้อยปอนด์อันนี้ก็ประมาณสามนัด ้าหัวสองนัดที่มีคุณผู้ชมเขาที่อยู่ในช่องเขาคอมเมนต์ไว้อันนี้อ่าสรุปผมมันก็คือเรื่องจริงนะครับพอดีผมก็ได้มาเทสยดูถ้าผู้ชมลงถนัดด้วยธนูก็ลองลงด้วยธนูนะครับพอดีผมตัวผมเองไม่ได้ถนัดนะครับก็ขออนุญาตไม,ไม,ไม่ไม่เอาไม่เอาธนูนี้ลงไปนะครับเร็จแล้วต่อไปที่จะเทสก็คือเอ m เอ็มนะครับจะลองดูนะครับจะเรียบมันก่อนอุ้ย สว์โลงกูเลย,ยเต็มๆมาอากหนึ่งครั้งไม่สตันนะครับครั้งที่สองโดนตัวอันนี้ครั้งที่สามโดนหัวนะครับรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกับ m ส6บนะครับโอ้โหโดนมือฉันไม่นะขอชี้ก่อนนะครับก่อนที่ลงจริงเดี๋ยวขอเทสไปเป็นนันก่อนนะครับคือข้อสรุปที่ผมลองเทสมาคือถ้ามันโดนหัวสองครั้งด้วยมีดปลายปืนอ่ะ m เ0็ a y o n e t นบเน็ตหรือว่า เอ็นเอ็นเก้าพิเนตมัน,ม,นมันโดนหัวสองครั้งถ้าโดนหัวหนึ่งโดนหัวหนึ่งครั้งโดนตัวประมาณสองถึงสามครั้งถ้าโดนตัวจะกี่ครั้งครับเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ผมสร้างตัวใหม่มาเดี๋ยวดูนะครับว่าผมเอามาสามจุดศูนย์ทุกอย่างแต่ว่าจะเอาเมลีเเบิลก็คือสกิลอาวุธระยะประชิดมาที่มีเดียมนะครับมีเดียมแล้วก็อะเชลลี่ก็คือธนูเอาอแมนที่มีเดียมเพราะว่าผมจะได้ง้างเบลต้าหนึ่งร้อยปอนด์ได้ส่วนพวกคอนอะไรปกติครับเราดูแค่ความแข็งแกร่งอันนี้ก็พออันนี้คือนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ลงจริงเลยก็ได้ครับเอ,อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเทอันนี้ก่อนแล้วกันครับอันนี้เก็บเสียนะครับลองยิงที่หัวนัดหนึง่งยังไม่ใส่ลูกเลยอันนี้น่าจะเป็นลูกแดงนะครับลูกสีแดงอ,อันนี้คือย,ยิงหัวนัดเดียวนะครับอะี๋ยวลองดิงตัวมาดูซิอุ้ยุยสัตว์ลงเลยอะเต็มเต็มอะ อาแม่งช้งวิโกบเลยหนึ่งครั้งนะครับโอ้ยปืนขัดโหยิงยากสองนัดนะครับโอ้โหสามนัดโอ้โว <c oughs> <c oughs> มันแบบมันระบ,บมมากกันนะผมไม่ได้ไม่ได้สก,กิลมาเนะี่ย ลองใหม่ท้าไม่ีที่สามนัดนะครับพี่ตัวหนึ่งนัดนะครับพี่ตัวอ้อีกแล้วสองนัดพี่ตัวอุ้ยสามนัดพี่ตัวโอ้มาคัดปอกอะสี่นัดเอาโอเคสรุปเบอร์เลขซองคือสี่ประมาณสี่นัดนะครับพี่ตัวโอ้โห สี่สี่เลยอาวุธอะไรผมก็เออพวกกป้องกันอะไรก็ไม่ได้มานะครับโอเคอันนี้ก็จบไปประมาณสามั้งสี่นัดนะครับถ้ายิงหัวก็นัดเดียวอันนี้คือกระสุนเอ่อวัคช็อนนะครับสีแดงอันนี้มันสลักช็อตลูกโดดนั่นเองอันนี้สีแดงผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกระสุนเท่าไหรเลยแล้วเราลองลงไปที่จริงเลยก็นนะครับแต่วุฒิระยะประชิดนี่ต่อไปเดี๋ยวผมไปลงจริงด้วยคาตานะเลยแล้วกันครับ อ่ะอันนี้ก็ใช้คีย์การ์ดครับเหมือนเดิมเลยจะได้สะดวกแล้วผมไปที่ห้องอันนี้สองแล้วกันอ่าหน้าห้องออฟฟิศนะครับห้องหน้าห้องเจเนอเรเตอร์ห้องฟฟลวอันนี้ก,นนก็ดีพอทุกอย่างครับแค่เปิดประตูไม่ได้เป็นหน้าต่างไม่ได้แล้วก็ตั้งดรอปเลเยอร์คนหาอ๋อมันลงข้างนอก จะลองดูนะครับฟันตัวหนึ่งครั้งมันยังไม่สตันครั้งที่สองมันจะสตันนะครับฟันตัวหนึ่งครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่หกครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดครั้งที่เก้าโอเคประมาณเก้าังสิบนะครับมาลงข้างในแต่มันมีคอมโบอยู่นะครับแต่ว่าพี่เป็นคอมโบผมไม่ได้แทงนะครับแต่ผมจะลองแทงคอมโบดูอันนี้หนึ่งสองสามสี่ ครั้งที่4โดนหัวแต่ยังไม่ตายนะไอ้ครั้งที่ห้าครั้งที่หกโอเคครับถ้าเกิดว่าโดนหัวครั้งที่สที่เป็นคอมโบแบบฟัน2ครั้งรัวถ้ามันโดนหัวมันอาจจะอยู่ที่สเต็งด้วยนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นเพื่อนเขาใช้อยู่นะครับสเต็งเขาแปดอะ่ะเขาฟันเขาติดสตานทุกดอกตั้งแต่นัดแรกเลยอันนี้ผมลองที่เบสิกเลยก็คือเราสเต็งสามนะครับดูปฏิกิริยาของตัวลลเซอร์ว่ามันแบบเป็นประมาณแบบไหนนะครับโอเคเดี๋ยวจะผมจะให้มันลงอีกนะครับ ไอ้ปืนลูกซองผมลองลงดูแล้วครับถ้าชั้นบนอันนี้ยังยิงได้อยู่ยิงได้ประมาณสามสี่นัดนะครับตัวแบนเนอร์จะเริ่มขึ้นมาแนละ้วมันยังไม่ได้เก็บเสียงดีขนาดนั้นนะครับขี่ยังร้องที่คาตาาต่อนะครับครั้งที่หนึ่งไม่สตาร์ทครั้งที่สอง,าง,ส,องสามสี่จะโดนหัวครับอ่ะไอ้ไม่โดนหัวสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับโดนตัวเจ็ดแปดสกิลที่มันเป็นคอมโบของดาบมันค่อนข้างมีประโยชน์นครับ ประมาณก็ประมาณ8ถึง1ิทีแล้วกันครับเคลียร์ต่อไปจะเป็นที่ AKM นะครับ AKM ดูซิว่ามันลงกี่ทีรับมือยังไงดีนะครับจริงๆการลงก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็ผมก็เคยทำไปหลายคลิปแล้วนะครับมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวแบนเนอร์มันจะค่อนข้างแบบออเลอร์สง่ายกว่าเดิมครับโหมันดีขึ้นกว่าเดิมนะอันนี้ผมลองสังเกตดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นว่าเขาปรับหรุงอะไรมานะนี่ผมจะลองแทงที่หัวครับมันยอดหนึ่งครั้งแทงหัวโดนหัวหนึ่งครั้งไม่สตันโดนหัวสรุปอันนี้โดนหัวสองครั้งนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะแทงที่ตัวอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวลองให้มันลงก่อนนะครับอันนี้คือเอ0ม i o ศูนย์นตนะครับที่มันติดกับไว้พวกเอ่อปืน a อนะครับตัวกลุอเค เมื่อก่อนนี่ N N9 นเกมันจะเป็นแบบว่าเป็นก๊อตสุดในการลงแต่ว่ามันได้เนิบมาแล้วลายเดืินมกลางครับอันนี้เราลองที่เอคีอีกรอบนะครับจะเป็นการแท็กที่ตัวอย่างเดียวนะครับสกิลมีเดียมก็จะแทงค่อนข้างช้าครับโอเคให้มันลุกก่อนนะครับอแทงตัวจะเห็นว่ามันไม่สตันนะครับอันนี้โดนหัวโดนหัวอันที่สองมันไปโฟกโดนหัวนะวสงสัยต้องให้มันลงไหม่ อโอเคมันกำลังจะลงนะครับผมจะแทงที่ตัวเดียวแล้วกดต่ำๆอ่ะหนึ่งครั้งนะครับโดนหัวแล้วกดกดต่ำแล้วนะโดนหัวหนึ่งครั้งแทงตัวสองครั้งตายนะครับต้องเทสตอีกรอบนะครับผมรู้สึกว่าเท่าที่สังเกตมาคือมีดเอ็นเก้ากับมีดเอ็มเจส่นนี่รู้สึกว่าจะดาเมจใกล้เคียงกันเลยครับที่มาก่อนที่มันก๊อมากๆเลยเอ็นเก้าเบยเน็ตเนี่ยคือเหมือนมันปรับไม้เข้ากับไอขมให้มันไม่โกงไปนะครับ ยังหาข้อสรุปก่อนนะครับอันนี้คือ AKM นะครับต่อไปก็คือมันก็จะได้ไม่จำเป็นต้องหา M16 ก็ได้ครับถ้าเรามี AKM ก็แสดงว่าลงได้เหมือนกันแต่มันแค่แบบมันก็เป็นสมดุลของเกมครับแอดก็เอ่อเดฟก็คงจะปรับให้มันเกิดความสมดุลของเกมไม่ได้แบบไม่ได้อะไรปืนอันไหนก็กินอันไหนนะครับอ่ะได้รับตัวนี้นะครับมันสกิลมีเดียมมันแทงช้านิดนึงอ่ะแทงตัวหนึ่งครั้งแทงตัวสองครั้งสองครั้งสตันนะครับ เหมือนดาบเลยอันนี้ครั้งที่สามครับโอ้ยแสงไม่ได้ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ก็เหมือนจะโดนหัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อยดีกว่าจะได้รับหลายตัวไปเลยผู้ชมจะได้ไพลิดเงูเอ้เสียเวลาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเรื่อยเลยอะใส่หกร้อยไปที่ A อบ ต้องยิงนะครับเห็นไหมครับว่าแบนเนอร์มันสะดุงนะครับมันสะดุงเมื่อกี้นี้ที่ผมยิงปืนอนะลูกซองอลูกซองนี่นะครับแต่เก็บเสียงมันอยากสะดุงนะครับจำเป็นต้องยิงจริงๆอ่ะมันน่าจะลงแถวๆนี้อย่ารอรับมือเลยนะครับอ๋อลงตรงนูน้นวิงใส่หนึ่งหนึ่งครั้งที่ตัวสองครั้งที่ตัว สามครั้งที่ตัวสี่ครั้งที่ตัวห้าครั้งที่ตัวหกครั้งที่ตัวนะเล่คู่มันจะสั้นนะครับเจ็ดครั้งที่ตัวแปดครั้งที่ตัวนะครับโอเคครับข้อสรุปของผมก็อยู่ประมาณแปดถึงเก้าครั้งแล้วกันครับเพราะว่าเมื่อกี้แปดแปดทวนเลยนะในปืนเออในมีดไปปืน M70 b a y o n e t นะครับที่คู่กับไอเคมันนี่ผมเก็บแล้วต่อไปเรามาที่ M16 ต่อนะครับ ปืนเจ้าวัญหาของเราที่มันเนิฟมาอันนี้พยายามคิดซ้ายไว้นะครับเผื่อไม่รู้นะครับมือใหม่มันห้องมันอยู่ข้างล่างตรงนี้มันจะค่อนข้างรับมือยากขึ้นเฉยครับแต่ว่าแพทเทิร์นในการเว่งในการทำอะไรยังเหมือนเหมือนเดิมอยู่ครับน่าจะลงข้อน,นี้นะครับตามเสียงมันอันนี้ก็จะเป็นการเทสอาวุธเฉยนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรบ้างนะครับเป็นการเทสอาวุธนิดหน่อยอันนี้เคยแทงหัวนะเปิดของจะแทงหัวดู ดโดนตัวครับโดนตัวอะเลโคนะครับสตันสองครั้งสามครั้งที่ตัวอ่ะสี่ครั้งที่ตัวนะครับปิดเอ่อห้าครั้งที่ตัวอันนี้มีเดนเก้านะครับหกครั้งที่ตัวเจ็ดครั้งที่ตัวแปดครั้งครับเท่ากับ A K M เลยนะครับสังเกตดูว่ามันเท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองแทงที่หัวนะครับที่มันเคยแบบว่าเคยกัดเหลือเกิน หลงไหมลงท่อเดิมไหมออกนี่ตรงนู้นเดี๋ยวเราผแทงตัวนี้ครับเนี่ยมันแทงช้านะผมกดย้ำๆเลยนะมันช้านิดนึงลงมาปุ๊บจะแทงทีง่หัวโดวนหัวหนึ่งครั้งครับอันนี้โดนตัวอันนี้โดนตัวตดตัวครั้งที่สองโดนตัวครั้งที่สาม มีดเอ็นเก้าเมื่อกี้โดนหัวหนึ่งครั้งแล้วก็โดนตัวสามครั้งนะครับมันถึงจะแตกเดี๋ยวลองดูตัวต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมีที่เคยกดนะครับอ้อมันมีตัวหนึ่งประตูนี่หว่าาาเด็กก็จะลงคือพอมันเป็นแบบว่าไม่ได้สตันทุกครั้งนะครับเอ็นเก้ามันทําให้เราต้องรับมือแบบว่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมแนะนําเป็นแนวทางแบบนี้แล้วกันหนึ่งครั้งปุ๊บดอดเดินอย,ยหลังนะครับ รอชาร์จสกิลอย่างเงี้ยครับแล้วก็แทงมันจะสวนนะครับเราต้องถอยหลังนะครับอ่านี้ไม่โดนสายยาทิ้งระยะห่างมันนะครับอ่านี้โดนหัวโหนี่สามตัวเลยสามตัวก็แทงทะลุประตูนี้ได้ครับคือแทงแทงแล้ววิ่งเข้าไปกะให้ว่าหน้าเราจุ่มพอดีนี้นะครับแต่แต่สังเกตดูว่ามันสวนนะครับเราแทงคันนี้ผมกดสกอรมาลตรงกลางแล้วรีบวิ่งเข้าไปครับกดสกอรมาปุ๊บวิ่งเข้าไปประมาณนี้ครับถึงจะโดนนะครับบางทีโดนเหล็กตรงนี้มันก็ไม่โดนครับ มันต้องชิดแบบหน้าจุดไปเลยอันนี้ก็ไปโดนแทงพวกพอติดแล้ววิ่งใส่ไงครับประมาณนี้นะต้องใช้ประตูให้เป็นประโยชน์นะครับเยอะเกินสังเกตดูมันสวนด้วยนะครับ โอ้ผมเหนื่อยละซอมมี้รอก่อนคือพอมันไม่ได้เป็นนัดเดียวตายก็เลยอยากให้เอาเลยนะหินดิง้งตะโจนหรือว่าหินรบเมณน,นะครับออแนะนําให้เอามาแบบสักตะก่อนผมแนะนำสามก้อนเออสองก้อนใช่ไหมครับแต่นี้ผมแนะนําเป็นสามเลยดีกว่าอุย้ยมันสวนอุย้ยอสัตว์โดนเลยัยเ,เต็เตมๆอ่ะโหผมไม่ชินเลยตัวนี้แบบมันไม่แอดวานะ่ะ ไม่โดนโดนละโอเครับมือครับมันลงมาปุ๊บแทงมันจะไม่สตันเราต้องถอยหลังนะครับไปหลังรหาสจังหวะของเราะแล้วก็แทงอันนี้มันสตัน์อยู่ก็คือรอสกิลมันรีครับสกิลแทงมีมุนๆอย่างนี้ก็ได้ครับแต่อย่าอยู่ไกลมันเพราะมันจะกระโดดข้อมนะครับไมข้อมไปโดนกลุ่มนี้ก็ได้ครับเพราะถ้าเราวิ่งหนีมันวิ่งตามไปกระโดดขย่มเรานะครับกระโดดขย่มกระโดดข้อมกระโดดขี่ก็ือแล้วแต่คุณผู้ชมเรียกครับ อันนี้ก็จบไปนะครับอาตนาก็เทปไปแล้วเนาะแต่รู้สึกว่าตัวเบนเนอร์มันจะหูดีขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าแทงอมบี้นัดเดียวไม่ตายคนระับออครั้งเดียวไม่ตายอ,อันนี้ลงคนเดียวมันยังสตรองขนาดนี้เลยครับอ่ะนี่นะครับต้องแทงก่อนวิ่งเข้าไป กดแทงวิ่งเข้าไปกดแทงวิ่งเข้าไปไม่โดนมาตรงนี้มั้งนี่มันติดเหล <c oughs> ็กเสียงโดนจะเป็นแบบนี้นะครับ <c oughs> เดี๋ยวผมลองลูกซองนะครับว่าระยะนี้มันได้ยินไหมแบนเนอร์มันสะดุ้งนะครับ <c oughs> เดี๋ยวผมลองหัวมันนัดเดียวโอ้ไม่โดนอีก โอเคครับอันนี้คือหัวนัดเดียวนะครับแต่ว่าตัวเบนเนอร์ปืนตื่นนะครับ<ม>อโอเคครับก็ส่วนต้นเดิมครับถ้ามีธนูหนึ่งร้อยเล่นก็ได้ครับถ้าคนถนัดนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ถนัดจริงๆอะมันไม่สตันก็ต้องวนๆรอบๆอย่างนี้ครับอุ้ยอ,อ,อ,อุ้ยอีสัตว์โดนเลยอ่ะเต็มๆอ่ะอุ้ยอุ้ยต้องหลบรู้ไหมนะ อีสัทธ์ลงกันเลยอ่ะเต็มๆอะ่ะอุ้ยอุ้ยตายแนะ่ตายแนะี่ยเรียบร้อยน่าจะปิดคลิปแค่นี้นะครับผมไม่น่าจะไหวแล้วอุ้ยมันแทงเอาแทงเอาอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับบ๊ายๆแล้วครับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามใครด้วยนะครับไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวจริงครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเพาถ้ามีเทคนิคไลฟ์เดย์เดีย๋ดวยวผมมาให้ดูอีกนะครับอันนี้ก็เป็นการลงที่เฟลนะครับแม่งใช้เอาใช้เอาแได้ชามิมกบเลย